สวัสดีค่ะ เราจะมาแนะนำวิธีการตัดแผ่นเพจในเว็บ AIC กันนะคะ 1. เลือกประเภทสินค้าจากหมวดหมู่ จากนั้นคลิกตรงแผ่นเพจได้เลยค่ะ 2. เลือกแผ่นเพจที่ต้องการ เมื่อเจอสินค้าที่ต้องการแล้ว คลิกได้เลยค่ะ 3. เลือกความหนาจากตัวเลือก จากนั้นเลือกขนาดที่ต้องการได้เลยค่ะ กรณีที่ลูกค้าเลือกขนาด 1,200 คูณ 2,400 มิลลิเมตร จะมีค่าบริการจัดส่งเพิ่มเติมตามระยะทางเฉพาะพื้นที่เขตในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ 4. ถ้าลูกค้าต้องการตัดตามขนาด โปรดระบุขนาดลงในช่อง และลูกค้าจะได้รับส่วนที่เหลือจากการตัดแพ็คไปกับสินค้า กรณีลูกค้าต้องการเจาะรูสามารถทำได้เลยค่ะ โดยคลิกที่ช่องเจาะรู และสามารถเจาะรูได้สูงสุดถึง 4 รู จากนั้นเลือกขนาดที่ต้องการเจาะรู จะมีรูตั้งแต่ขนาด 3-12 มิลลิเมตร ถัดมาจะเป็นช่องแกน x และแกน y ให้ใส่ขนาดกำหนดจุดที่ลูกค้าต้องการเจาะรู ใส่จำนวนสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อ เมื่อเสร็จแล้วให้เพิ่มลงในตะกร้าโครงการได้เลยค่ะ 7. ตรวจสอบความถูกต้องของรายการสินค้า จากนั้นเลือกการจัดส่งและการชำระเงินได้เลยค่ะ เลือกวิธีการจัดส่ง และช่องการชำระเงินที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ 9. จากนั้นกดถัดไปเพื่อตรวจสอบข้อมูลก่อนการสั่งซื้อ หรือขอใบเสนอราคาค่ะ ขอบพระคุณที่ไว้ใจเลือกสินค้าจาก AIC ค่ะ